เข้ามาช่วงไหน
ไม่มีเขาจะเข้ามาช่วงดึกๆอ่ะ
ดึกๆ
คือเขา
ใครวะ
เช้าอ่ะ
ใช่
โรมิโอเหรอ
ดึกๆเลยเซฟ
ตอนนี้มีก่อนนาโนกี่ตัว
ใช้ได้แค่เนี้ย
เจ็ดสิบตัวครับ
ร้อยตัวแล้ว full load อ่ะ
full load ร้อย max ครับ
อุ้ย
full load ร้อย max
โรซิ่งเลยน่าเลยเนาะ
เฮียนี่
ให้น้องจดชื่อน้องไว้ก่อนก็ได้
เอ็งมีตังค์เท่าไหร่
แปดสิบห้า M ครับ
ฮัลโหลมีใครเติมไหมอ่ะอยากได้รถอ่ะขายตอนหน่อย
รวยยังไวะไอ้เฮียใครวะ
เอ็งสามารถเข้าได้ตั้งแต่หนึ่งทุ่มปะ
เมเจอร์อยู่ไหนเมเจอร์
เล่นได้ยี่สิบสี่แล้วครับไม่ได้ทำอะไรครับเรียนจบแล้ว ทหารเกณฑ์แล้ว
เรียนจบแล้วทหารเกณฑ์แล้วโอ้โหกลัวเพชรว่ะ
เฮ้ย
เออเดี๋ยวจำชื่อก่อนเดี๋ยวคิดบททดสอบให้
ชื่อชื่ออะไรวะอะไรวะชื่ออะไร
มึงให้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 
สตีฟสตีเวน
มาจากมาจากแก๊งไหนวะ
ชูดาเมจครับ
เล่นที่นี่มานานแล้วเหรอ
เจ็ดเดือนครับ
ทูดาเมจแก๊งไอโอมานะใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอเคโอเค เดี๋ยวฝีมือหนูค่อยถาม
โอเคจำชื่อแหละเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คิดบททดสอบเดี๋ยว
เอาเบอร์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 ติดต่อไว้
หกแปดศูนย์เก้าสองมีมีมีเบอร์ไว้หน่อยทักมาด้วย
ชื่อน้าผู้ใหญ่ครับ
เบอร์แล้วนะครับ
โอมามึงอันนี้เพื่อนมึงเหรอเนี่ยน้าผู้ใหญ่เนี่ย
โอมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงพากันไปแดกโอวัลตินก่อนเลยปะ
ไม่ใช่
ที่กระหลัดกลาง
พี่บ๊อบโอ้โห
แล้ว แล้วนอน
พี่บ๊อบมองผมเป็นเด็กแล้ว
ไอโอ โอมาโอมามานี่ดิโอมา เพื่อนมึงรู้จักปะเนี่ยคนเมื่อกี้
ไม่รู้จักอ่ะ
เอ้ามันมาจากทูดาเมจไอ้นั่นน่ะ
อ๋ออันนั้นรู้จักคน
โอ้ยเฮียอ๋อซะดังเลย คือใคร
นี่เขาเป็นคนคุยกับผมไว้เขาเป็นหัวหัว คนที่ขายรถประมูลให้
เขาเติมกระชาปะไอเนี่ย
เติมเติม
เติมเท่าไหร่
เขาเติมห้าพันอ่ะห้าพันหมื่นหนึ่งแล้วแต่เดือนแล้วที่ปิ้นเขาก็เอา
อ๋อ
เวลาเป็นเทมพาร์ทเขาก็เอา
อ๋อรวยรวยอยู่แล้วเนาะอ๋อเขาคือคนขายรถลัมโบให้โจนะ
อย่าไปถามเรื่องรวยดิกูไม่สนหรอกรวยเลยเลยอะ
เขามีเวลาเยอะอะคนเนี้ย
ไม่มึงทำความรู้จักกับน้าผู้ใหญ่ไว้ดิแล้วมึงก็ชวนกันไปแดกโอนตินไมโลที่กระหลาดกลาง
เดี๋ยวมึงได้ตีคู่กันไปอะสองคนอะ
เออเนี่ยสองคนอะ
ไปไปใส่หูเดียวมันได้ไป
ผมไม่ใช่
เมื่อกี้มาดิ
เออ
มันไปไหนวะ
ฮะอะไรนะมึงว่าไงนะ
ผมไม่ใช่เด็ก
โอ้โหไอ้สัตว์
โตแล้ว อันนั้นน้องเขายังเรียกผมพี่อยู่เลยนะ
โอ้ยโตแล้วล่ะโตหลายเนาะมึงอะโตหาย
มึงลองมึงลองเนี่ยมึงลองอัดเสียงตัวเองแล้วมึงลองนั่งฟังเอ้ยเป็นไงวะเอ้ยเป็นไง
ผมผมเคยฟังเสียงตัวเองแล้วโตขึ้นเลย
โอ้โหโตขึ้น
ขึ้นกว่าแต่ก่อนอ่ะ
บ๊อบ
ใช่
เออ
เอามานี่มานั่งบ๊อบ
มันจะลงข้างล่างไหมวะ
ติดอยู่เพราะมันอยู่มึงลองคิดดิ
อะไรวะปืนเหรอ
ปืนอ่ะเออ
ไม่
อายุอายุโน่กูไม่ไม่ไม่กูจะบอกว่าปืนอายุโน่อ่ะกูไม่เอาเข้ากองกลางนะแต่ปืนเก่ามันอ่ะเดี๋ยวให้คนอื่นไป
ปืนไม่ปืนเก่ามันเคลียร์แล้วเข้าไอเซฟแต่ไออิง
ปืนอิงเข้าเซฟใช่ปะ
ใช่ปืนบวกสี่มันอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ดิปืนบวกสี่เข้าเซฟนะกูรู้แล้วแล้วปืนไออิงอ่ะ
ปืนไอไออิงเนี่ยกูอยากไปถามสภาว่ามันฝากไว้กองกลางได้ไหมถ้าฝากได้ก็เอา
ฝากได้ฝากได้ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
เอออยากฝากไว้ก่อนแล้วมึงจะดูใครก็ค่อยดูนะ
เออค่อยค่อยค่อย
มันเรียกไออิงกับยูโน่มาให้หน่อยดิมันว่างปะเวลาเนี้ย
ไออิงไม่รู้แต่โน่ว่างแล้วก็ได้รีบเคลียร์แล้วเอาพวกไอโอเอาพวกไอโอมาอะไรเข้าไงบาสเข้าใจป่ะมันก็ได้เข้า
ใช่ไม่คือตอนเนี้ยกูจะเปลี่ยนกูจะเปลี่ยนสล็อตกูจะเปลี่ยนสล็อตให้มันตรงกับรายชื่อสภาหน่อยปะ
เอาใครก่อนอ่ะเมื่อวานที่เราคิดไว้อ่ะเอาไอโอมา
ก็เนี่ยกูจะเอาไอไอไอโอมากับไอตีเข้าเนี่ย
เออ
มึงโทรตามไอ้บูเลตมันดิ
เออ
มีนี่นะโกโกบาเรล
ไม่กูต้องการโกทิกเกอร์อยู่
ไม่หมายถึงว่าถ้าใครคนในแก๊งเราอ่ะ
ยิงไกลป่ะบาเรลอ่ะ
เฮ้ยมีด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 ในมือพี่วานคืออะไรวะซ่อม
ซ่อมซ่อม
skin เหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ skin แฟชั่น
ป่ะ
เอามาเอามาเอามา
ไอ้ร้านมึงโทรตามไอ้บูเลตให้หน่อยไอ้บูเลต
กูไม่มีเบอร์ไอ้บัวดิ
ไม่มีเบอร์เลยวะให้
เอ้ยไอ้โจโจ
เออถามในบอล
โจเดี๋ยวว่าโจตามบูเลตไก่บัฟให้หน่อยดิ
แป๊บนึงนะ
เออ
ประมาณยี่สิบห้าอย่างต่ำยี่สิบห้าใช่ป่ะ
ตามยิงให้ด้วยตามยิงให้ด้วยไอ้โน่กับไอ้โอมาไปเจอกุสภา
ไม่กูกำลังคิดอยู่ว่าถ้าถ้าแก๊งเราขาดถ้าแก๊งเราขาดปืนอ่ะ
ไอเซฟยังไม่ได้ปืน
จะจะถามว่าจะให้ไปชวนไอ้เบอร์วี่ไหม
ไอเซฟไป
เบอร์วี่
บ้านนายกเลย
ได้
ไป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 หาสภาแล้วมันก็ให้สภายืนยันให้อ่ะเอาสภามาบ้านนายกคนหนึ่ง
เอาสภามาบ้าน
เทรดเลยก็ได้ใช่
ไม่มึงไป trade ไก่เซฟเลยตอนเนี้ยมึงไป trade ปืนให้เซฟเลยโน่
เออเออให้เดี๋ยวรอไอเซฟไปสภา
เอ้ยไอโอเอลมาเพิ่งมาไอตีมาก่อนไอตี
เทเลอร์เทเลอร์
ไอตีอยู่ไหนวะ
เทเลอร์
ไอโน่มึง trade ปืนเสร็จแล้วบอกนะ
เออ
โอ้ยเฮียไอ้บูไม่น่าอยู่อ่ะไอ้บ๊อบโทรไม่ติดว่ะ
ไปคุยกับสภา
ทำไมงั้นก็รอไอ้หลอดไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวให้หลอดจัดการแล้วมึงอยากเข้าไหมเนี่ยฮะมึงอยากเข้าไหม
มึงอ่ะน้าผู้ใหญ่
น้าผู้ใหญ่น้าผู้ใหญ่
เออมึงอยากเข้าไหมกูถาม
เปิดเปิดวงตะโกนเลยมึงอ่ะ
อ่ะมึงอยากเข้าไหมถึงคิวมึงละ
อยากเข้าแต่น้าผู้ใหญ่ขี้เกียจ
ไม่มึงขี้เกียจเข้าอะไรเนี่ยมึงหมายถึง
ฟาร์มเปล่า
ขี้เกียจสอน
กูหมายถึงไอ้นี่สมาคมเด็กกินนมไมโลไอ้สัตว์
แจกฟรีอ่ะพวกแจกฟรีอ่ะ
หัวหน้าสมาคม
เฮ้ยไอ้บูไอ้บูอยู่ไอ้บูอยู่ไอ้บ๊อบเอาคุยปะ
น้าอยากน้าอยากเข้า
โหลไอ้บู
ว่าไงเว้ย
อยู่กับไอ้บ๊อบปะ
อยู่
มามาบ้านโอเคเดี๋ยว
ได้ละ
กูตามมันมาเนี่ยนะไอไอไอหลอดไอบ๊อบ
รู้จักเหรอเซฮาย
เออตามมาเลย
นี่ไงเซ
ไอ้เหี้ยบาสมันถือซ่อม golden spatula ว่ะไอ้เทล
เออไม่ยึดทางละซื้อมาเท่าไหร่วะ
เทียให้
มาให้มา
เทียให้มาบะไอ้บ๊อบบ๊อบบ๊อบเทียให้มาบ๊อบ
มาสภาแล้ว
งานร้านเดี๋ยวพักไว้ก่อนครับ
งานร้านพักไว้ก่อนงานร้าน
คือใครวะ
ถ่ายบ้าดิ
เออเคลียร์รายชื่อแบบเออเคลียร์รายชื่อแบบ
ไอ้แวดเหี้ยไอ้ชีวิตมึงละไอ้เหี้ย
มึงน่าจะคุยมานั่ง
โดนอีกแล้ว
บ้าชิบหายไอ้เหี้ยชีวิต
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเอารถนั่งสีนะผู้ใหญ่หน่อยเดี๋ยว
มึงเห็นกูเป็น เอ ที เอ็ม เลยเหรอวะตอนนั้นแม่งกูแม่งกูให้มันร้องเพลงให้มันเป็นสองล้าน
ให้ผมร้องก็ได้ทั้งนั้น
ไอ้บูไอ้บ๊อบมันมี เอ็ม เค ทู ยังวะน่าจะมีคู่แล้วปะ
เออมีปืนใหม่แล้วมั้งที่ลองถาม
ผมมีเพไฟอ่ะผม
เออเพไฟเพไฟ
มึงไม่ใช่วะนะผู้ใหญ่มึงลองยืนอ่ะมึงอยากฟัง
เพสเตชันห้าเหรอ
ได้
เออแม่
บ้านมึงมีนี่ป่ะสกุชชี่อ่ะนะมึงมึงไปบีบบีบเล่นกันป่ะตอนเนี้ย
ผมอยากผมอยากบีบหน้าพี่มันอ่ะ
อุ้ยมันด่าผู้ใหญ่ไม่ชอบ
เออพี่ขอโทษว่ะ
นะมีแค่อาวุธกำๆเนี่ย
ปีเตอร์เพื่อนฟ้าว่าไงอยู่ทั้งวันยันเช้า
แล้วนะก็มีแค่เป็นตก
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ว่า
นะนะขอ
คนดูเหลือแค่รอดูครับคนดูรอดู
นะขอ
นะเออ
ขนุน
ไอ้บาสไอ้บูไอ้บาสน่าเป็นวันอื่นนะมันเพิ่งจบอ่ะมันขอเคลียร์เรื่องของตรงทางนู้นก่อน
เอาแล้วกูเพิ่งเรียกมันให้มาตรงนี้
ไม่ก็คุยไว้ก่อนก็ได้คุยไว้เดี๋ยวให้มันเคลียร์เรื่องสล็อตได้เสร็จแล้วก็ถ้ามันจะเล่นก็ค่อยว่ากัน
มีใครสมทบทุนให้น้าไหม
อืมมึงมึงมึงเล่นโลขอทานปะวะ
รู้ได้ไงเนี่ย
รู้ได้ไงปะโอมาพาเพื่อนไปกินโอตินหน่อยเดี๋ยวปะ
ไอ้เหี้ยโอมาโอ้โหมึงเรียกมันน้องอีกไอ้เหี้ยเอ้ยมันน้องโอมาเหรอโอมาน้องเองเหรอ
น้อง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 ไอ้นี่อายุอายุเท่าไหร่นะ
นี่เองห่างกันต้องสี่ปีใช่ไหม
อายุ
เองอายุเท่าไหร่
อายุยี่สิบ
ไอ้บอกมันมาตรงนี้เหรอ
น้องน้องน้อง
อายุยี่สิบเหรอ
อย่าอย่าพี่ถามที
มึงอายุเท่าไหร่นะ
ตรงกูตอนสิบห้าเอ้ยตรงกูตอนสิบหกเลยว่ะ
น้องอายุเท่าไหร่เร็ว
อายุอายุสิบหกครับ
ป้าพี่อยู่ไหมพี่
เอาเท่ากันเลยเป็นเพื่อนงานเนี่ย
ตลกอะตลกอะ
มันอายุสิบสอง
เฮ้ยตลกละตลกละ
อยู่ครับอยู่
สิบสอง
สภาเขามาขอ
ใช่
เฮ้ยไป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 ก่อนไปก่อนไปไปก่อนโอมาโอมาโอมา
พี่รู้แล้วพี่
โอมาครับเอาเก็บเก็บน้องหน่อย
มาเว้ยเย้
ขายป้าขายป้าคันนี้ขายป้า
เย้
ขายขอบคุณมาก
เย้มาแล้วเว้ยบูเลตบูเลต
ไอ้บูไอ้บัฟ
ว่าไงพี่ลา
พี่กีระ
ไม่คือต้องบอกไงว่าไอ้บาสให้มันออกหรือว่ามันมึงจบกันยังวะ
พี่ตี
story อันนั้นนะ
จบแล้วจบแล้ว
จะกลับจะเออ
เคลียร์เคลียร์ร้านอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเข้าแก๊ง โอเคไหมเนี่ย
คุยกับไอ้แบร์แล้วเหรอ
ไอ้ไอ้บูมยังไม่ลืมพวกกูอีกอ่ะ
มันจะร้องไหมนี่
แล้วผม ไหนจะได้เข้าแก๊งเป็น
ไอ้แบร์ แบร์มันจะร้องไหมนี่
แบร์มันจะร้องแล้วเหรอ
ร้องอะไรวะ
มันจะแตกไหมนี่
ไม่แตกหรอก
แลกแลมโบไหม
ไฟแค้นมาเลยนี่
ไอแปดดีไหม
มึงคุยกับใครวะ
คุยกับพี่เทียว
เออว่าไง
ยังไงรอเอาไอ้แบร์มาด้วยไหมครับเดี๋ยวโทรถามมัน
เอา
ไม่บูมึงส่งมึงส่งมึงมึงส่งของแก๊งมาตรงเวลาได้ไหมเนี่ย
ยังไม่ได้บอกเลยไง ได้ครับพี่ว่าว่างอยู่
ว่างแล้วเนาะ
ใช่
ตอนนี้ไอ้บูมันกลัว แอล ทู แตก
ยังไม่ได้บอกไอ้แบร์เลยพี่บ๊อบ
ก็บอกดิเรียกแบร์มาคุยได้
เออเรียกเรื่องมันอยู่ปะ
ไอ้แบร์มายังไหม
ถ้าย้ายมาแล้วรถมันมาไม่ได้เด็ ขายพี่ก็ได้นะ ขายพี่ก็ได้
มันคือรถอะไรวะไอ้โจ
อะไร
ขายเหรอหนูชอบมากเลยนะคันนี้
โอ้เหี้ย รถเหี้ยน่ะ อืม เก็บไว้ให้ แอล ทู ไหมกูว่าคันเนี้ย
พาไปสภาหน่อยดิเพื่อนพาไปสภาหน่อยดิ
อันนี้รอไปมาก่อนได้ปะ
เออรอไป
ครับ
เอางี้เอางี้ไอ้โน่มึงเดี๋ยวกูเรียกกีวี่ไป
เดียวพี่เดียว
ทำไม
มึงอีกวะ
อยู่บ้านอยู่บ้าน
มันไม่ว่างเหรอ
พี่เทียวอายุเท่าไหร่
พี่เทียวเอามาพี่เทียวเอาไปเก็บเลย
ว่าไอ้
พี่เทียวอายุเท่าไหร่
บัฟมีปืนอะไรอะบัฟ
สิบสาม
มีปืนไกล
ไอ้บูมีปืนไหมบู
พี่บูบวกสี่แล้ว
มีบวกสี่พี่
บวกสี่สีแดงอะนะ
ใช่แต่ขึ้นได้
ฮัลโหลกีวี่ปะ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวมานี่ เอ็ม เค ทู เลย
ว่างกับผมไหม
พี่พี่เองพี่
มีมีแล้ว
กีวี่กีวี่มานี่หน่อยดิมามาบ้าน
มี เอ็ม เค ทู อิงเหลือแล้ว
ไปแล้วเจอกัน
มาหน้าบ้าน ไม่ใช่มามาหน้าบ้านพี่หน่อย
เดี๋ยวรอคุยกับไอ้แบร์
ไม่แต่ถ้าสมมติว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย
บ้านเลยบ้านเลยบ้านแก๊งเลย
ข้ามมา ห้า
ขำเหรอ
โอเคโอเค
เออขำดิ
ไม่มีเหรอบัฟมีข้าวไหมบัฟให้บ๊อบมาดิ
หนูมีแต่ลาบอะพี่บ๊อบเรียกอะไร
อุ้ย
ห้า ไอ้แบร์แก๊งเป็นไงบ้างวะตอนเนี้ย
อะไรนะครับพี่
แก๊งเป็นไงบ้าง
เหมือนเริ่มเหมือนเริ่มสูตรใหม่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเปลี่ยนไปสิบห้าคนไงพี่
แล้วถ้าเริ่มแบบติดลบเป็นไง
ก็น่าจะ น่าจะพักกันคิดว่านะ
โอ้
โหไอ้เหี้ย
แต่บูมึงอยู่ต่อ
อะไรนะ
น่าจะ น่าจะคืนบ้านแล้วก็พัก
ไม่ คือมันเปลี่ยนมาสิบกว่าคนแล้วมันรี่เล่นรี่อะไรเงี้ย
ไม่รับฝาก
ไม่ได้ซ้อม
กูกำลังเรียกกีวีมาหน้าบ้านอยู่ปะนะ
ยังไม่ได้ซ้อมเลยตอนเนี้ยยังไม่ได้ซ้อมยังไม่ได้อะไรกันเลยมันมีเด็กใหม่ๆ
เออกูว่าไอ้บูอยู่ต่อไหมกูว่าตรงเดี๋ยวไม่ค่อยดีว่ะ
ได้หมดอ่ะ ถามถามพวกไอ้ไอ้หลอดไอ้ไอ้บาส
ถ้าพูดตรงๆก็ต้องถ้ามันต้องมีคนช่วยผมดูอ่ะ
เออช่วยดู
ถ้าไม่มีมันมันไม่ไหว
มันออกนะพี่เผื่ออยากได้มัน
เออกูกูถ้าไอ้เบอร์ไม่ได้อยู่อยู่แล้วอ่ะไม่ถ้าไม่มีผลกับเอลทูเดี๋ยวกูกูอาจจะคุยกับมัน มีมีเบอร์ไอ้เบอร์วี่ป่ะ
ศูนย์สามตัวครับศูนย์สามตัว
แล้วเราโทรไปดิโทรถามดิ
ให้มานี่หรือว่าโทรถามว่าอะไร
โทรถามว่าเออแบบมันมีแผนทำอะไรต่อบ้างจะอยากเล่นแกงไหม
ไม่รับอ่ะบ๊อบ
ถ้าเอาความจริงไว้ก็ได้บอกว่าถ้ามันมาให้ติดต่อกันไหมมึงอยู่ในเมืองตลอดอยู่นี่เด็กมึงอะ
แตกเลยว่ะ แอล ทู
โอเคแบร์ไม่มีอะไรละงั้นขอบใจมาก
โอเคครับผม
แต่ตะกิ้วมากบูช่วยอยู่ช่วยแบร์ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวไม่ไหวกัน
เดี๋ยวขอให้ให้น้องๆมันยืนกันได้ก่อน
เดี๋ยวผมมาก็ได้พี่
ได้ได้ได้แม่กูขอให้มึงโหดก่อนโหดจัดๆแบบมึงไม่เหนื่อยกันแล้วอะใครว่ากัน
ผมขอแก้ด้วยเพราะผมเพิ่งแพ้มา
เออไปซ้อมเนี่ย
นะครับผมครับ
ได้ครับผมครับพี่
ครับ
เจอกันครับพี่
ครับ เดี๋ยวรอไอ้หลอดมาที่เหลือถ้าเรื่องคนจะเข้าอ่ะแต่มีไอโอมาแล้วแน่ๆใช่ปะ
รอซื้ออยู่นะคันนั้นอ่ะ
กลับมากเลยนะโจ
อะไรนะพี่โจ
เดี๋ยวพี่มาซื้อนะเก็บไว้ก่อน
กลับมากเลยนะคันเนี้ยกูลอง
เออมึงมึงเชื่อกูเถอะ
รถอย่างโง่อ่ะ
เอ้าพี่กีฬา
พี่เป็นไรนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆกลัวแล้ว
เออไอ้ไอ้เหี้ยเหนียวขอเข้าอยู่ลองคุยกับมันดิ
เออเป็นไงบ้างไม่ถ้ามันจะเข้าให้ไปคุยกับหลอดให้ไปคุยกับหลอดเลยที่เล็งๆไว้ตอนเนี้ย
แม่งขอเข้าเมืองไม่เข้าเลยขอเข้ามันอะ
เดี๋ยวมีไอ้ปีเตอร์มีไอ้เหนียวมี
แต่แต่อันนี้ก็น่าสนนะไอ้ไอ้สตีฟไอ้บ๊อบไอ้สตีฟ
ไม่แต่ถ้าได้เยี่ยเหนียวมามันคุ้มอยู่นะช่วยได้เยอะเลย
ก็รู้รู้รู้พิกัด
เหนียวไหนนี่
ยังเหนียวอ่ะมาแทนยังเปาอ่ะกูบอกเลย
ไอคานอ่ะ
มาแทนยังเปายังยังโจอ่ะกูเอากูบอกเลย
สี
เอ้ยไอไออังโจนี่ลูกไอเทลไม่ใช่หรอ
พ่อลูกกันพ่อลูก
พอกันเลยนี่หว่าไอ้นี่ก็พ่อไอพ่อตัวพ่อก็เชื่อมจิต
พ่อเชื่อมจิต
ตัวลูกก็เชื่อมใจ
<laughs> ตัวลูกเชื่อมช่อง ลอยเหนียวลอยเหนียวหูหูดีอ่ะได้ยินเสียงไทยคานอ่ะ รถไฟฟ้าไม่ได้แดกอ่ะรอบเนี้ยกูบอกเลย
หูทองคำมันเยี่ยเหนียวอ่ะ
เหนียวหูทองคำอ่ะ
ไฟฟ้าที่ว่าแน่ เป็นเพื่อนกูหน่อย
ได้เดี๋ยวรอไอ้หลอดมาไม่เหลือ ไปละเจอกัน คุยด้วยนะไอ้แล้วถ้าเจอไอ้เบอร์วี่อ่ะ
เออได้
มันรอมาคุยกับหลอดเออโอเค
สรุปให้มันมาคุยกับหลอดก่อนหรือว่าถ้ามันคุยถ้ามันว่างหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้าอ่ะ
เออก็ให้มันไปคุยกับหลอดถ้ามันว่าง
เออโอเค